วัยรุ่นมันน่าจะประกาศคู่ต่อไปนะ
รวมกันร้อยกว่า
ชิง
กอ
ชิงแม่บัว
ชิง
นะ
ลอยที่สาม
โอเพชร ภายใน
ชัย
ภายในจะเขือบ้านผู้ใดบุ
บ้านไผ่บุก
ร่องน้ำ
เอาตอนนี้ก็เร็วทันใจไว
ประกาศดังขนาด
แดงรุ่งสุริยา
ทันตาคู่ชิงชนะเลิศหรือคู่อะไรนี่
ร่องน้ำ
เอาบอก
แล้ว
น้ำเงินเทพ
หน่อยบอกหน่อยเพราะว่า
บอกหน่อยเพราะว่าเริ่มมืด
หงทอง
ลองเดียวจบ
แล้วนะนี่ มองไม่
รอง
เพราะ
ไม่เห็น
เดียวจบ
ว่าสงสัยอ่ะ
ไทย
คน
เพราะว่า
ชนะ
อายุ
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนบาท
เหลือน้อย
มาดูมาดูไอ้หนุ่มติงนัง
ที่ที่นั่งตรงนี้วัยรุ่นนะครับ
อ่าวันนี้จะหวนกลับมาได้ไหม
ครับ
เคยเป็นแชมป์ที่นี่หลายหลายสนามหลายครั้ง
หลายปี
หลายปีแต่เทพหงทอง
ครับเรามาดูเรือคู่ชิงชนะเลิศ
รางวัลที่หนึ่งห้าสิบล้าน
ห้าสิบล้านบาท
โอ้ กีบ
ครับเรามาดูเรือคู่ชิงชนะเลิศประจำปีพุทธศักราช
เอาละจ้าเอาละจ้าบอกว่าชิงชนะเลิศเรือภายในจังหวัดหนองคายเรือภายในจังหวัดหนองคายจะจะอยู่ใครจะไปใครจะเป็นแชมป์บอกว่ารุ่งสุริยาจะอยู่ฝั่งกันนี้ฝั่งกันนี้รุ่งสุริยารุ่งสุริยาอยู่ฝั่งกันนี้ฝั่งกันนู้นในนามว่าเทพหงทองเทพหงทองจากกองนางเทพหงทองจากกองนางจากกองนางไล่ฟัดไล่อัดไล่บี้ไล่อัดไล่บี้ไล่อัดไล่บี้กับลุงสุริยาใครอยู่ใครไป
เอาละเว้ยเอาละว่าระวังอำเภอท่าบ่อวันนี้เข้ามาชิงชนะเลิศในนามของเรือเทพหงทองร่องน้ำน้ำเงินส่วนรุ่งรุ่งรุ่งสุริยาหนุ่มติงนังอยู่ร่องแดงร่องแดงฝั่งประเทศไทยคู่กี้สูสีหนีกันไม่ออกบอกกันไม่ถูกอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดเอาแล้วรุ่งรุ่งสุริยาเคยเคยเป็นแชมป์แต่ว่าเทพหงทองยังยังสัมผัสไม่ได้แต่วันนี้วันนี้ใครจะอยู่ใครจะไปจ้า
เอาละเว้ยเรือคู่ชิงชนะเลิศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทภายในจังหวัดหนองคายประเภทกอเอ๋กอไก่ล่องน้ำแดงเรือดีลุ่งสุริยาหนุ่มติงหนังจากพี่น้องชาวบ้านหนองบัวกวนหวันเอาเลยล่องน้ำน้ำเงินฝั่งกันนู้นเรือดีเม่ธรรมดาจากเทศสบาตำบลกองนางเทพหงทองรู้ตัวว่าเป็นหลองกอยเรือลุ่งสุริยาเปิดใบมาแรงแซงนี่แล้
บอกว่าสองร้อยเมตรสุดท้ายมาเบิ่งกันว่าอันไหนสีเบิร์ดก่อนกันระหว่างสีพายหรือว่าเสียงนักพากย์เพราะว่าตอนนี้คู่ขี้สูสีในนามของรุ่งสุริยาเริ่มตีแหงแสงหนีผู้บ้าบ้านหนองบัวตำบลกวนวันตีแหงแสงหนีทางปลายทางงิมส่วนอีกลำหนึ่งในนามของเทพหงทองจากกองนางยังจี้ก้มหน้าจี้อยู่แต่เบิ่งดีๆรุ่งสุริยาเกี่ยมหัวซ้ำแล้วอาจารย์เอ้
ว
โอ้
ย
ยและแล้วเรือทั้งสองลำก็จุด
ครับก็ถอนเกียร์ว่างค่อยๆ
รับปล่อยปล่อยเรือทั้งสองลำทั้งรุ่งสุริยาและเทพหงทองไหลเข้า
ละ เส้น
เส้น
ชัย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับ
โอ้ดีใจครับใช้บ้านผมครับ
ไหนบ้าง
ใช้บ้านผมครับ
ฝีพายฝีพายโอ้พูดพูดแบบนี้ได้เลยนี่
พี่พายใช้บ้านผมครับ ครับ
อ้าวกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินเรือที่ชนะในเที่ยวนี้เป็นเรือชนะเลิศในการแข่งขันเรือยาวประเพณีไทยลาวประเภทภายในซึ่งมีเงินรางวัลหนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาท
จากล้านก็
ห้าสิบล้านกีบ
คือเรือในร่องน้ำแดง
ในนามของเรือ
รุ่งสุริยา
สุริยา
ส่วนอันดับที่สองอาจารย์
ก็เป็นเรือ
เทพหงทอง
ครับ
นะก็รับเงินรางวัลไปนะครับ แปดหมื่นบาท
โอ
ครับ
สี่สิบล้านกีบ
้
สี่สิบล้าน
มันไม่ได้น้อยนะครับ
รับก็ อ่าก็มาจะมาเจอกันที่คนสายอีกละ
ครับผม
เออ
ทั้งสองลำนี่
ครับผมครับผม
ครับ มีนัดกันนะครับยังไงอยาก พกความแค้นไว้ไม่นานไม่นาน
อาจารย์ อาจารย์ คู่ต่อไป
เออ
หยุดโลก
เอาแล้วเอาแล้วละ
โลกหยุด
อ่าเมื่อกี้เนี่ยชนะปั๊บไทยบ้านข่อยไทยบ้านข่อยมาสัน
ออกหน้าออกตา
เออมัน มันจะแสดงเอง เขาเรียกว่าอ่ามัน
เออ
มันจะออกมาเองโดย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 ไม่ต้องบอกอะไรหรอก
เอ อ มันเออ
ครับ
มันอยู่ในใจพอแรงแล้ว มาตลอดแล้วครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับเรือ
ซ้ำ ซ้ำซ้ำซ้ำ
รุ่งสุริยา
ครับพี่บายบ้านข่อยพี่บายบ้านข่อย
พี่น้องบ้านข่อยแล้วพี่น้องบ้านข่อย
ครับ
พี่น้อง
เด็กน้อยบ้านข่อยเด็กน้อยบ้านข่อย
ก็ นะครับมีชุดเยาวชนของลุงสุริยานะครับสามชุดรวมกันนะครับสำหรับทีมงานลุงสุริยา
อ่า
อ่าครับผมตอนนี้
อ่าก็ก็แสดงแสดงว่าแนวดีมันก็ดีดีเนาะเออขันสั้นขันสั้นหาเขาเขามาหาแนวดีเนาะ
วายสัตตัว วาย แต่เบิ้งไก่